เต็มที่นะวันนี้อยากจะแช่นานแค่ไหนก็แช่ไปเดี๋ยววันนี้พี่จัดการเอง
พี่เลี้ยงเองเหรอ
พี่จะดูแลให้
โอเคเลยงั้นผมฝากแช่ทักสองกระป๋องได้ไหม
ใครแช่น้ำไม่ได้แช่เบียร์ เพื่อนเล่นมึงเหรอฮะ บอล
ครับเลย
บอกมันด้วยพี่ไม่ใช่เพื่อนเล่นมัน มึงทำอะไรเนี่ย
ผมจะจัดการมัน
มีดมึงอะบาดลูกน้องกูแล้วเนี่ย เย็บเลย
อย่าเพิ่งตายนะยังไม่เจอรองเท้าเลย
นี่
ได้ครับนาย
ผม
อย่าโอ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าผมยอมแล้ว
ให้มันรู้ว่าแก๊งกูมันโหดขนาดไหน
เลือดด้วย
นายทำไมไม่ใช้ห้องใหญ่อ่างอากุชี่ใหญ่ๆนี่อย่าว่าแต่คนลงเอาตีนลงไปก็เนี่ยเต็มหมดแล้วเนี่ย
แล้วทำไมไม่ชอบเลยไง
แต่ว่าวันนี้มันถึงเวลาแล้ว
ไปมึงกลับซักผ้าที่บ้านเถอะ
ถึงเวลาอะไร
ที่ข้าจะได้ชะล้างสิ่งสกปรกที่ข้าสะสมมาเป็นเวลาสามร้อยหกสิบห้าวัน
มึงไม่อาบน้ำมาเป็นปีเลยเหรอเนี่ย
อาบได้ยังไงที่บ้านไฟถูกตัดแล้วคิดดูสิขนาดเตาแก๊สที่บ้านยังเสียอีกอะ
อะไรวะ
พี่คะ ถ้าเตาแก๊สที่บ้านใช้ไม่ได้ ลองเตาแก๊สกระจกอินฟราเรด Starwell five in one ตัวนี้ดูไหมคะ เพราะไม่ว่าพี่จะต้มผัดแกงย่างทอดก็ทำได้ในเครื่องเดียวเลยค่ะ
แถมยังมากับดีไซน์หรูทันสมัยให้ความร้อนเร็วไม่มีเปลวไฟไร้เขม่าวควัน กระจกทำจาก tempered glass อย่างดีสวยทนสวิตช์จุดแบบ automatic หรูดีถูกทนทุกคนใช้ Starwell ค่ะ
มา five in one แบบนี้คุ้มจริงๆเลยน้องถ้าอย่างนั้นจัดไปพี่หนึ่งเครื่องพี่จะไปต้มผัดแกงย่างทอดที่บ้านในสมใจเลยน้อง <laughs> งั้นพี่ไปก่อนดูสิตูดพี่สวยไหม
ดำมากเลยพี่
เอ๊ะพวกเรามีข่าวมีอะไรก็บอกฉันมาเดี๋ยวฉันจะจัดการพวกศัตรูแก๊งไหนอะที่มันเก๋าๆไม่เกรงกลัวพวกเราเดี๋ยวจะฆ่าให้หมด
มีฮะศัตรูที่มันเก๋าๆใช่ไหมฮะ
ใช่
ลูกพี่ มันก็คือปลา
ปลาอะไร
ปลาเก๋า
ตายไส้ตับ ตายซะ
เล่นโชว์บอดี้สแลมหน่อยเว้ย
โอ้โหมุกปลาเก๋าเนี่ยโชว์บอดี้สแลม โชว์มุกปลาเก๋าให้บอดี้สแลมดู
โอ้บอดี้สแลมหน่อย
นายครับ
มีอะไร
วันนี้มีเด็กกลุ่มหนึ่งอยากจะมาสมัครอยู่ในแก๊งนายครับ
รู้ก็รู้ว่าแก๊งเราเน่ะคนเข้ายาก
ผมว่าก็ดีนะลองรับเด็กใหม่แก๊งนี้ดูเพราะว่าตอนนี้อาณาเขตพื้นที่ของนายเนี่ยมันกำลังขยายกระจายทั่วพื้นที่เดี๋ยวผมเรียกเด็กมาลองทดสอบให้นายดูได้ไหมครับ
ได้
เด็กๆเชิญ ทั้งหมดจัดแถวเฮ้ หัวแถวนับ
หนึ่งสองสามสี่
นี่มามากันครบขนาดนี้ประเทศไทยมีกี่จังหวัด
นี่กูยากูซ่านะ เออมึงเอามาเข้าแถวหาซะไรเวท
อยากให้นายมีรอยยิ้มเผื่อเข้าไปใช้บนคอนเสิร์ต
บอกเขานะพวกเราไม่ใช่เพื่อนเล่นจะมายืนยิ้มยืนอะไรอย่างนี้ไม่ได้เขาไปถามให้เขาแนะนำตัวที่ชื่ออะไรกันบ้าง
คนแรกชื่ออะไรแนะนำตัวให้นายใหญ่เรารู้จัก
อาทิวระ
อาทิวระครับท่าน
อาทิวระ
คนต่อไป
โอมากาเสะให้
โอมากาเสะครับท่านคนต่อไป ปิด ปิดครับท่าน
ปิด
ปิดเดียวครับท่านคนต่อไป
ยอดรักครับ
ยอดรักครับ
ฮะ
ยอดรักทำไมชื่อเหมือนคนไทยเลย
เป็นลูกครึ่งครับ
ลูกครึ่งลูกครึ่งไงบอกนายสิ
แม่เป็นคนไทยครับ
แม่เป็นคนไทยแล้วพ่อ
เป็นผัวแม่ครับ
นายครับเขามีตังค์
ล็อกตัวไว้
ไอตัวนี้น่าสนใจ
คนสุดท้าย ชื่ออะไรแนะนำตัว
ไอ้จัด
ชัดไม่ไม่มีอะไรมาชัดมากชื่ออะไรแนะนำตัวนาย
ไอ้จัด
ได้ยินไหมครับนาย
ได้ไม่ชัดแต่เด็ก
นายลองเดินไปใกล้ๆครับนายครับเฮ้ยน้องเดินมาหานายใหญ่เรา
ชื่ออะไรนะ ไอ้จัด โอ้โห
นาย นายเป็นหัวหน้านะครับ ใครแล้วแต่ที่ด่านายอ่ะ นายจะต้องตบต้องตีต้องฆ่า
เอ็งอยู่แก๊งข้าเนี่ยมันต้องสั่งต้องสอนได้นะเว้ยถ้าเอ็งอยากจะอยู่อ่ะเอ็งรับได้หรือเปล่า
ได้ไหม
เอางี้ก่อนนายปกติเนี่ยถ้าใครขัดขืนยกตัวอย่างดูตัวอย่างเฮ้ยมานี่เลย
ครับผม
มึงลองด่านายให้พวกเด็กใหม่มันดูดิ
ชื่ออะไรวะ
ไอ้สัตว์
ตัดดาวะดาวะดาวะ
เอ็งโอเคไหมวะ
ชื่ออะไร ชื่ออะไร
ไอ้ ชัดครับชัด
ไม่ต้องทำเรื่องเขาบริษัทก่อนตบหรือเปล่า
ไม่ยังไงก็ไม่กล้ากลัว
กลัวน้องๆ
กลัว เอฟ ซี เขาด่าสิ ดีมากกล้าหาญชาญชัย
แต่นายครับ
มีอะไรกัน
ดูสภาพพวกมันแล้วจะมาอยู่แก๊งของเราได้ยังไง
มึงก็ไม่น่าอยู่แก๊งกูอะมึง นี่เขายังสะอาดสะอ้านมั้ง
ยังไม่ได้ใส่ชุดแบบนั้นไง
เยี่ยวันวันพาขัดตัวอย่างเดียวเลย
แต่อยู่แก๊งเนี่ยมันไม่ยากหรอกเว้ยแต่มันก็ไม่ใช่ว่าอยู่ง่ายๆพวกข้าเป็นยากูซ่า
ช่างกล้ามาก
จะทำอะไรก็ต้องให้ทุกคนเนี่ยเกรงกลัว
ได้
เด็กเห็นนี่ต้องร้องไห้โดยที่ไม่ต้องพูดไม่ต้องทำอะไรแค่ขู่เฉยๆขู่เป็นไหม ไม่ได้สิอันนี้มันเบาไปเขาจะกลัวได้ไงหน้าเข้มแต่เสียงมาดูพี่เดินผ่านปุ๊บ อย่างนี้ ไปฮือฮาอะไรล่ะ ชัดๆมาจากลำคอตะเบงเข้ามา อืมอย่าไปฮือฮือดิไอ้นี่มันออกเอ็นวิส โอเคเดี๋ยวไปซ้อมไว้ คนต่อไปเอาไอ้อ้วน แค่ไหนนะ มันต้องดูดูคำราม
เดินผ่านไป
เออประมาณนี้เอง ไม่เอาตัวเล็กเอาตัวใหญ่ เหมือนใครมาแย่งเรากินข้าว ใช้ได้ คนต่อไป ตัวนั้นดุกว่าผมอีก
แสดงว่าเข้าแกงได้เอ้าสุดท้ายอะ
ไม่ไอ้นี่มันงูเห่าแล้ว แต่เราไม่ได้เรารูปร่างไม่เหมือนเขาเราหัวโล้นนี่ยากุซ่าร้อยเปอร์เซ็นต์เดินผ่าน
มันหมานะพี่
หมาเนี่ยยากุซ่าเขาเขาขู่กันอย่างนี้พอเดินผ่าน ไม่ใช่ที่อย่างนี้คนไม่ตกใจ อ่ะขู่ เอออย่างนี้เลยได้ได้ได้
ไปด่านที่สอง
เขาว่าหน่วยก้านพวกเองเนี่ยทรงดีทุกตัวนะ กินเบียร์ปะเนี่ย เหมือนเห็นเองอยู่ที่ดอนเมืองดีกว่าวันนั้นใครจะขึ้นเครื่องไป ญี่ปุ่น เห็นเองถือกระป๋องเลย ใช่เองปะวะ ใช่ครับเออดีดีดี ชื่ออะไรนะ
อาจุระ
ชื่อแกนี่ก็ถือว่าน่าเกรงขามอยู่อยู่แก๊งเนี่ยมันต้องทำตามที่พวกรุ่นพี่เขาบอกสู่รุ่นน้อง รู้จักเพลงโคตรซิ่งไหม
เคยผ่านตาครับ
เอางี้ทดสอบหน่อยดีกว่าเดี๋ยวฉันจะร้องเพลงกันเดี๋ยวแกเต้นตามหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ง่ายๆถ้าทำได้เข้าแก๊งเลย โคตรวิ่ง โคตรซิ่ง โคตรวิ่ง โคตรซิ่ง โคตรวิ่ง โคตรซิ่ง โคตรวิ่งโคตรซิ่งไม่รู้จริงๆอยู่นิ่งไม่ได้เออขอบคุณมาก
ไม่ขอบคุณเขาทำไม
นายให้ไปทดสอบ บ้าไปเนี่ยไปชวนเขาเต้นเพลง
ดูอนาคตแล้วมันเต้นได้ถึงขนาดนี้ต่อไปมันได้เป็นเจ้านายพวกเราแน่
เฮ้ย คนแรกไม่เท่าไหร่ดูตัวหลังสุดท้ายเหมือนจะอยากโคตรซิ่ง
เอ็มมานี่สิ มันเป็นอะไรจะต้องกินเช้าตลอดเพื่อคนอื่นครับ ไอ้ต่อมันบ่นมาไม่ยอมให้มันกลับเลยแล้วมันขึ้นเครื่องอะ ตาเป็นหอยแครงเลย
ไม่เมื่อกี้โค้ชวิ่งไปแล้วโค้ชซิ่งไปแล้วใช่ไหมอันนี้ไม่เหมาะโค้ชวิ่งโค้ชซิ่งกราบหลวงพ่อเงินร้องได้ไหม
ยากูซ่าตัวลายเลยไปร้องกลับหลวงพ่อเงิน
พวกเราดูลักษณะพวกนี้
ใช้ได้นะ
เห็นเราเป็นตัวตลกไปซะแล้ว
ผมว่าไอ้นั่นมีแววเป็นไส้ศึกแล้วพี่ไอ้คนแรก
อาจจะแฝงเข้ามาสืบอะไรในแก๊งของเราก็ได้ไปค้นตัวดิ
ยังไงดีครับ
พออาวุธเข้ามาเปล่า ถ้าพบก็ ลากมาอัดเลย ไม่พอใจใครลากมาอัดไป ใครก็ได้ เอาไว้ไปอย่าให้ระวัง
ยัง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  เดี๋ยวจะรีบไปไหนน่ะ
มึงไปนัดเขาหรือเปล่า
ไม่ได้นัดเมื่อกี้ธรรมชาติเลย
ขอจังหวะสวยๆอีกทีดิ
โดนเลยนะ
เออ
ยัง
เห็นแก๊งเราเป็นตัวตลกไปแล้ว
พี่
อย่างนี้
เอาไว้ไม่ได้
ลองค้นตัวดู
อาจจะมีรอยสักอย่างพวกเราก็ได้
ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา
ทำอย่างนี้ไม่ได้ละถือว่าไม่ให้เกียรติรอยสักเรา
ต้องพี่
พวกเราหยิบมาเลยจับมาอัดเลยไป อัดเลย
พอเถอะแขนพอมาเฮ้ยตัดแขน ตัดแขน
เอาแขนมาตัดแขน รอยสักเนี่ย กาฟิล
เสือนาย
เสือ
ตัวเล็กนิดเดียว
ลูกแมว
ได้มายังไงรู้หรือเปล่าเป็นสัญลักษณ์ของหัวหน้าเก่าในแก๊งเรา แสดงว่า ท่านคือลูกชายหัวหน้าแก๊งของเราคารวะนายน้อย ฮะเป็นไปได้ไง อยากให้นายน้อยกลับมาดูแลแก๊ง แล้วเป็นหัวหน้าพวกเรา
คอนเสิร์ตวันที่เท่าไหร่นะนายน้อย
โอ้ยเอาเรื่องนี้ก่อน
เขามาโปรโมทก็ช่วยเขาหน่อยดิ
หลังคอนเสิร์ตยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสามกลับมาเป็นหัวหน้าแก๊งพวกเราได้ไหม
ได้ครับ
เพราะฉะนั้นแล้วเฮ้ยพวกเราจับนายน้อยไปใส่ชุด
ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับอยากรู้ว่าเป็นยังไงถ้าอยากข้องใจก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับทั้งโหดทั้งมันทั้งหารีบรีบอย่าช้าก็มาดิครับ